Adhigameyya naro sapañño.
มางานแต่งน้องสาวครับผม
Nittukhā bhayā. Balaṃ so atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane,
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ สาธุ ไปเช่นข้างนอกก็ได้ พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ครับ ขอกราบนิมนต์ท่านประธานข้างนอก
บรรยากาศงานแต่งน้องสาวครับผม
เฮ้ย บ้าแล้ว
เจ้าบ่าวกำลังเดินทางผ่านประตูเงินประตูทองนะครับ เข้ามาสู่ห้องนอนนะครับ บ้านเจ้าบ่าวนะครับ กำลังเจรจาหาที่ผ่านประตูเงินประตูทองอยู่นะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องบ้านดงยาว บ้านใหม่เพชรเจริญนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ขบวนขันหมากนะครับ เจ้าบ่าว
อยากได้เพลงอะไรคะ สวยให้ดีใจค่ะ คุณป้าขา รำเพลงอะไรคะ
ขอเพลงเจ้าบ่าวเต้นครับผม
คนอะไรสวยตลอดปี
เจ้าบ่าว
<laughs> สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
พอไหม
นี่คือซ่อมด่านสุดท้ายครับผม
วันนี้จะมาเอาหลานอยู่นี่นี่ เอาหลานนี่ บอกว่าผู้สาวน่ะมาเอา แต่จะมาเอาหลานอยู่นี่นี่
มามื้อนี้เจ้ามีหยังมาแน่
โอ้ มีหยังเนาะ มานี่ มานี่ ตักแกมานี่ มีหยังมาแน่ เราเนี่ยมาเนาะ โอ้ย นี่ นี่ เอา มีหยังแน่
ครับ มาในมื้อนี้เด้อครับ มาในมีเงิน มีทอง มีความรัก ให้สามัคคีครับ ขอให้ลูกหลานขอให้เจริญ มีมาครบ
หลายคน หลายคน
ครับ มีครบ
ไหนอะไรน้อย เดี๋ยว
งานมงคลของสาวครับผม
มื้อนี้คนบ้านตูนมีหยังมาเนาะ ไปเอาเขาอยู่บนหลังรถมาเด้อ ถูกประตันน่ะนะ ไปเอามา
อันรอง อันรอง โอ้ย แม่ใหญ่นี่
สวัสดีเด้อ อีแม่ ข่อยก็มาดีเด้อ ข่อยมาขอลูกสาวบ้านนี้ เพิ่นว่าบ้านนี้ลูกสาวงาม แล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็เป็นคนดี ข่อยส่องเบิ่งแล้วข่อยว่าเป็นคนดีอีหลี ข่อยมาเบิ่งก่อนนั่น ข่อยเลยตกลงกับลูกหลานข่อย ข่อยว่า อู้ย บ้านนี้เป็นคนใจดี มีเมตตาเด้ มีเงินมีทองมีหยังก็มา ข่อยก็ขนมามอบให้เพิ่นเบิด มีเท่าใดก็มาให้เบิด บ้านนี้เพิ่นบอกว่าบ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขดี ข่อยก็เลยพาลูกมาฝากเอาไว้บ้านนี้แน่เด้อ ให้เป็นลูกเป็นหลานฝากไว้ให้เบิ่งดูแลให้นำ ต่อไปจากนี้ก็เป็นลูกเจ้าคนหนึ่งเด้อแม่เด้อ มีหยังผิดพลาดอันใดก็ว่ากันเนาะ งานเว้ากัน เว้ากัน มาให้แม่สอนแม่บอกให้แน่ เพิ่นก็ เพราะว่า ข้อยก็ว่าคนบ้านนี้นะ ไหนตกลงบ่
ตกลงจ้า
โอ้ สาธุเนาะ ดี
ถ้าตกลง โห่หน่อยเด้อ โห่
ทางนี้เพิ่นก็ตอบรับเราว่าดี ทางนี้เพิ่นก็ตอบรับเฮาดี เราก็มาดีเด้อแม่เด้อ เราก็มาดี พี่น้องเพิ่นก็มาต้อนรับเพิ่นเฮาดีโพด ขอบคุณหลายๆ ที่ว่าต้อนรับลูกเขยคนนี้เนาะลูกเนาะ สวัสดีกันทุกคนเด้อ เฮาสวัสดีขอบคุณคุณแม่
ประตูสุดท้ายจ้า
ประตูสุดท้ายเด้อ อันนี้มาซองให้เพิ่น เพิ่นให้เฮาผ่านไปแล้ว เฮามีน้ำใจให้เพิ่นแน่
จ้า
ค่ะ
มีบ่
เชิญทางไหนจ้า
มีบ่ประตู เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่บ่เจ้าสาวเนาะ ขอให้คู่เด้
เอารถมานับเงินแม่ มานับ
เดี๋ยว อะไรก็ที่หลังไหน นั่นแหละแม่นั่นแหละ แกมาแม่ออกมา เออ ว่ามันออกมา
ที่แล้วคนละรุ่น รอติดแล้ว
แล้วไป ญาติทางเจ้าสาวคนนึง พ่อแม่ มีหยังมาแน่ หยังมาแน่
บรรยากาศญาติผู้ใหญ่มาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานแล้ว
ก็ห้องว่างกลางเลย ว่างกลาง แค่นั้นแหละ วางเลย สวยแล้ว แล้วก็เอาแขนวาง
<laughs>
ไอ้พ่อดอกทั้งคน ไอ้ทั้งคนบนเลยนะ
เมียได้ลูกเด้อ
รอพี่น้อง
ไหว้ปู่ไหว้ย่า
เอ๊ะ น้อยๆ ก่อน
ไอ้ของเนี่ยเอาร่มคืนไปให้เขา
เดี๋ยวแม่หาไป
นี่ นี่ เออ กันไปข้างหลัง เออ กันไป
มีครอบครัวเราเฮารับผิดชอบในการใช้นะ ตื่นถึงลูกเต้านี่ เดี๋ยวฟังพ่อแม่นี่ เนี่ย
เปิดประตู ลูกพิมพ์อย่ามานี่หน่อยนึงก็ได้ ทีเด้ออกนี่ก็ได้
เดี๋ยวแม่เราไปพูดนะ
มันมารออยู่นี่ เดี๋ยวต้องมี
โอ้ย ว่าในวันที่
เออ นี่ประตูนี่
อะไรเอาจะได้
ใช่ ใช่ เออ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวจัดการ จะตามมาก่อน
จะอยู่ตรงนี้ทีนี้เผามาพอจะเห็นนั่นดูไปเนี่ย เออ ได้ยินข่าวว่า เออ งานไปตัวลำยาวไปนะ หน่อยละ ผมแพ้
ตั้งวงกลมเลย
มีภรรยาเฮาน่ะ เออ บอกแม่เก็บรักษาได้ดีเฒ่าเลยเป็นลูกเป็นหลานนี่เนี่ย เออ ของพ่อลูกของพ่อ
เจ้าสาวพนมมือ
เออ แหวนนี่ของแม่เมีย
เออ เอาไว้ตรงนั้น อย่างละเส้น
เออ อย่างละเส้นนะ
เอาอย่างละเส้น
เอาแหวนให้เมียเส้นหนึ่ง ให้แฟนสวมให้เราเส้นหนึ่ง แหวนให้ลูกสวมให้แฟนวงหนึ่งแล้วให้แฟนสวมให้เขาวงหนึ่งลูก เออ ครับ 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 แต่ผู้ชายสวมให้ผู้หญิงก่อน
เบาๆ หน่อยครับ เดี๋ยวมันรอ
คล้องเลย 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 เออ คล้องเสร็จก็หอมแก้มหนึ่งครั้งนะเนี่ย ชื่นใจเลย อ้าว เออ ยกมา ยกมา ลูก ยกมา กาวไว้เส้น กาวไว้
เอาไว้เส้นหนึ่ง
เอาไว้แฟน แฟนกาว เขาไม่กาว เออ เออ สลับกันเอา เออ มีไหว้แล้วก็สวมให้แฟนไง เออ เออ หอมแก้มดิ เอาหอมแก้มแฟนยังนี้เนี่ย ยังนะ เอาสวมแหวน สวมให้แฟนก่อน เออ
ไหว้เจ้าบ่าว
อ้าว
พอเสร็จงานแล้วค่อยตบมันเอา
เออ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ลูกเอ้ย รักกันเด้อ
นั่นแม่ ห่อแล้ววิ่งเข้าห้องเลยเด้อ
แม่เก็บไว้ดีนะ แกเข้าบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข
งานเสร็จก็ขอกลับบ้านคืนเด้อ
พ่อบอกว่า
นะ ต้องตอนเสร็จปุ๊บย้ายไปอยู่บ้านด่านนะ
ที่
ตู้เย็นออกเลย
ที่แบบว่า ถูกไว้ ถูกไว้แล้วก็ได้ผูกคอต่อแขน ถูกต้อง เออ
ของอยู่ใต้
เอาตรงไหนนะยาย ครับ ครับ โอ้ ตั้งตาเราลูก นั่งลูก ผัวขวาเมียซ้ายลูกนะ
ไม่หรอก
เออ ผัวขวาเมียซ้ายลูก
แกะออกยังล่ะ อันฝ่ายมงคล
เดี๋ยวพาไม่ได้ทำที่ให้
แกะออก
แกะแล้ว
ฝ่ายมงคล มันเอา
อันพอ
มันอยู่ใส่ เดี๋ยวหาบ่เห็น
แล้วพ่อกับแม่ไปอยู่ตรงนู้นเลย เข้ามาเลย
คนนั้นซื้อได้มงคลเดี๋ยว
นี่ เอาลูกไข่เอาลูกเล็กก็ไม่ได้หรอก
เอาไป โอ้ พวงมาลัย
คอมเมนต์กับพูดได้ นี่เอาไปของพวงมาลัยให้กับปากไอ้หน่อย
นายกมาค่ะ เจ้าบ่าว
พอเราก็พอเรานะ
เออ ได้มงคล พอเราก็พอเรา ถ้ามันบอกได้มงคล ได้มงคลแล้ว
มาประสาน ประสานเจิมมา
เป็นคู่ผัวคู่เมีย เอิ้นว่าผัวเดียวเมียเดียว
ผัวเดียวเมียเดียว
กูก็บ่ได้ไป
ให้ฮักกันแพงกัน
บ่ได้บอก ที่บอกยังมันบ่ได้จักข้อมัน
เพราะมันได้กูก็ไปได้
บ่ได้ไป ไปแล้ว ลืมมัน มันเรียบร้อยเนาะ มันเลยลุกไปน้ำไปเลย
ได้ละเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่ง
โอ้ย คันบ่มีผมสิเข้าแทน
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว เออ เพื่อนเจ้าสาวนั่ง
บ่มีเดี๋ยวผมจะเข้าแทนให้เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ให้เขาผูกแขน
อยู่ที่พูดนะครับ
เอาญาติมานั่งสองข้างนำ เวลาเอิ้นขวัญนี่แหละ
บ่ดีตัวนี้
เดินไปจับก็จะเก็บเอา
ไปไปมา นั่น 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 ไปเข้ามา
มีว่าขนมจะบาง
สวัสดีมายังคณะเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันดี วันมงคล อันเป็นมงคล เราได้จัดงานมงคลสมรสนะครับ ระหว่างนางสาวสุกันดา พุตะวันกับนายบุญโชติ ชาติสิรินะครับ ทั้งสองก็ได้ตกลงปลงใจอยู่คู่ครองเรือน เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามวัฒนธรรมประเพณีไทย บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลยกฤกษ์แล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวทั้งสองได้จุดธูปเทียนบูชาพระขวัญครับ ขอเชิญครับ
แสดงความยินดีกับลูกสาวครับผม
เ
พี่น้องแห้งแต่ไอ้แกเฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง
ยิ้มเลย อยากได้ขอ
อันนี้นะครับ
ในเรื่องที่เรื่องนี้